สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะ เกิดเหตุแรงงานชาวเวียดนามในเมืองซินจู ลักลอบล่าสัตว์ป่าและชำแหละขาย โดยมีการนำซากไปซ่อนไว้บนภูเขาในตำบลโถเฟินเมืองเหมียวลี่ เมื่อสองวันก่อนตำรวจเข้าตรวจสอบพบซากสัตว์ป่ามากกว่า แปดร้อย กิโลกรัม รวมถึงเก้ง กวางน้ำ หมูป่า และเนื้อสัตว์ที่คาดว่าอาจเป็นเนื้อสุนัข
บนพื้นเต็มไปด้วยซากสัตว์จำนวนมากอาทิกวางมูส กวางป่า หมูป่า และอื่นๆ นอกจากนี้ยังพบเนื้อสัตว์ที่ต้องสงสัยว่าเป็นเนื้อสุนัข โดยมีน้ำหนักรวมกว่า แปดร้อย กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมากลุ่มคุ้มครองสัตว์และกองควบคุมโรค เมืองซินจูและเหมียวลี่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ภูเขาในเขตโถเฟินเมืองเหมียวลี่ พบการลักลอบล่าสัตว์และชำแหละสัตว์เพื่อจำหน่ายกลุ่มพิทักษ์สัตว์ได้ทำการสืบสวนเป็นเวลาครึ่งปีและพบหลักฐานว่าแรงงานชาวเวียดนามได้ลักลอบล่าสัตว์ป่าเพื่อชำแหละและจำหน่าย โดยเช่าโกดังสังกะสีบนภูเขาในเขตเมืองเหมียวลี่เพื่อเก็บซากสัตว์ ภายในพบตู้แช่แข็งหกตู้ที่เต็มไปด้วยชิ้นส่วนของสัตว์ นอกจากนี้ยังมีตู้ว่างอีกสองตู้ แต่ในสถานที่ดังกล่าวไม่มีกลิ่นคาวเลือด จึงสันนิษฐานว่าไม่ใช่สถานที่หลัก กองการเกษตรเมืองเหมียวลี่ได้นำเนื้อสัตว์ทั้งหมดไปตรวจสอบแล้ว จากนี้จะเรียกเจ้าของที่ดินมาชี้แจง ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือไม่ และตรวจสอบแหล่งที่มาของเนื้อสัตว์โดยเมื่อเดือนเมษายนปีนี้ที่นครไถจงก็เคยเกิดกรณีแรงงานต่างชาติจับหมาจรแล้วนำไปชำแหละขายบนอินเทอร์เน็ต และสงสัยว่ามีการล่าแมวดาวที่เป็นสัตว์ป่าสงวนด้วย ซึ่งถูกตำรวจจับกุมและส่งเรื่องดำเนินคดีแล้ว แต่สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นในเมืองซินจูมีรายงานว่าตอนนี้แรงงานต่างชาติได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว กลุ่มพิทักษ์สัตว์จึงสงสัยว่ามีขบวนการใหญ่อยู่เบื้องหลัง จึงเรียกร้องให้ภาครัฐปราบปรามอย่างเข้มงวด
สถานการณ์ระหว่างสองฝั่งช่องแคบไต้หวันยังคงตึงเครียด เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมากองทัพเรืออังกฤษได้ส่งเรือลาดตระเวน เอช เอ็ม เอส Spey แล่นผ่านช่องแคบไต้หวัน สร้างความไม่พอใจให้กับจีน จีนจึงตอบโต้ด้วยการเพิ่มความเข้มข้นในการข่มขู่ไต้หวัน โดยการส่งเครื่องบินรบ สี่สิบหก ลำ และเรือรบอีก หก ลำ รุกล้ำเส้นมัธยฐานช่องแคบไต้หวันล้อมไว้ทุกทิศทาง เรือลาดตระเวน เอช เอ็ม เอส Spey ของอังกฤษได้แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สำนักงานตัวแทนอังกฤษในไต้หวันยืนยันว่านี่เป็นสิทธิ์ในการเดินเรือตามกฎหมายสากล แต่ทางกองทัพจีนกลับไม่พอใจพร้อมกล่าวหาว่าอังกฤษจงใจยั่วยุ นอกจากนี้ยังมีการยกระดับคุกคามไต้หวัน โดยมีการส่งเครื่องบินรบจีน ห้าสิบ ลำ โดยมี สี่สิบหก ลำที่ล้ำเส้นแบ่งช่องแคบ และยังมีเรือรบอีก หก ลำล้อมไต้หวัน ไต้หวันกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ส่งผลให้ความต้องการการบริการดูแลผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นอย่างมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงประกาศโครงการดูแลระยะยาว สามจุดศูนย์ และจะเริ่มทยอยดำเนินการเป็น สาม ช่วง ซึ่งโครงการนี้จะมีผู้ได้รับอานิสงส์กว่า เจ็ดแสน คน โดยในระยะแรกจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ นอกจากนี้จะมีการขยายสิทธิให้กับครอบครัวที่จ้างผู้ดูแลชาวต่างชาติ รวมถึงการดูแลผู้สูงวัยรายวันในชุมชน และการบริการดูแลตามบ้านด้วยเช่นกัน
ไต้หวันก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบซึ่งตอนนี้มีประมาณ สองแสน ครัวเรือนที่จ้างผู้อนุบาลชาวต่างชาติจากเดิมที่ไม่สามารถใช้บริการ Day Care หรือบริการ Adult Foster Care ได้แต่ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปผู้ที่ต้องได้รับการดูแลระยะยาวเหล่านี้เพียงแค่ผ่านการประเมินก็จะมีโอกาสใช้บริการได้โดยหวังว่าการดูแลแบบหนึ่งต่อหลายชุมชนจะช่วยบรรเทาความพิการและสภาวะสมองเสื่อมได้
长辈可以走出家门，然后接触到更多人的话，其实对他的整个失智症的延缓和他的心情健康等等都有很大的帮助。
กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันประกาศว่าโครงการดูแลระยะยาว สามจุดศูนย์ จะแบ่งการดำเนินการเป็น สาม ระยะ โดยนอกจากการขยายบริการดูแลที่เริ่มในเดือนกันยายนปีนี้แล้ว ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ก็จะขยายกลุ่มผู้รับบริการให้ครอบคลุมถึงผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมและผู้ทุพพลภาพที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปี รวมถึงผู้ที่อยู่ในโครงการ พี เอ ซี ดูแลแบบบูรณาการระยะหลังภาวะวิกฤตด้วยสำหรับการดำเนินงานระยะที่สามจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหน้า โดยทุกสามปีจะมีการจัดสรรงบประมาณรายละ หกหมื่น เหรียญไต้หวันให้แก่ผู้ทุพพลภาพเพื่อใช้ในการจ่ายค่าเช่าอุปกรณ์เทคโนโลยีอัจฉริยะ นอกจากนี้ก็จะมีการขยายบริการรับส่งในชุมชน เพิ่มเงินอุดหนุนการดูแลด้านโภชนาการและปรับปรุงบริการพักผ่อนสำหรับผู้ดูแลที่บ้านให้ดียิ่งขึ้นโดยกระทรวงสาธารณสุขไต้หวันย้ำว่าเมื่อระบบการดูแลระยะยาวใหม่เริ่มใช้ปีหน้าคาดว่าตอนนี้ที่มีจำนวนประชากรผู้ทุพพลภาพประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น คนก็น่าจะครอบคลุมเพิ่มขึ้นอีก หกพัน กว่าคนทำให้ภาพรวมจำนวนผู้ได้รับอานิสงส์จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น คน
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านไม่เคยเรียนหนังสือ ประทังชีวิตด้วยการเก็บของเก่าตามถนน จนผู้ใหญ่บ้านนำเรื่องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ พ่อของหนุ่มรายนี้ให้การที่โรงพักว่าแม่ของเขาเป็นแรงงานต่างชาติที่หนีไปตั้งแต่เขายังเด็ก ไม่รู้จะจัดการเรื่องอย่างไรจึงไม่เคยแจ้งเกิดหรือแจ้งชื่อในทะเบียนบ้านเลย หนุ่มแซ่หวงใช้ชีวิตเร่ร่อนประทังชีวิตด้วยการเก็บขยะตามริมถนน เนื่องจากไม่เคยถูกแจ้งเกิดและไม่มีบัตรประชาชน จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านสังเกตเห็นจึงแจ้งให้ทางการเข้าช่วยเหลือ ล่าสุดสำนักงานสวัสดิการสังคมได้ดำเนินการรับตัวไปดูแลแล้ว จากการสอบสวนพบว่าแม่ของเขาเป็นแรงงานข้ามชาติจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทิ้งเขาไปตั้งแต่เขายังเล็ก ทั้งนี้พ่อของนายหวงมีฐานะยากจน ทำงานรับจ้างทั่วไป และไม่ทราบขั้นตอนการแจ้งเกิด จึงไม่ได้ดำเนินการแจ้งบันทึกชื่อในทะเบียนบ้านให้ลูกชาย ขณะนี้เทศบาลได้เข้าช่วยเหลือแล้ว ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านยังคงทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อวานนี้อิหร่านโจมตีโรงพยาบาลใหญ่ในอิสราเอล และทางอิสราเอลโต้กลับด้วยการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์อิหร่าน ทรัมป์เผยจะตัดสินใจในสองสัปดาห์ และมีความเป็นไปได้สูงที่จะกลับมาเจรจากับอิหร่านอีกครั้ง
เป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วที่อิหร่านกับอิสราเอลโจมตีกันอย่างรุนแรง ซึ่งในช่วงดังกล่าวสหรัฐใช้นโยบายทั้งไม้แข็งและไม้อ่อนต่ออิหร่านในประเด็นนิวเคลียร์ พร้อมทั้งให้การสนับสนุนอิสราเอลในด้านการเคลื่อนย้ายอาวุธ จัดวางระบบป้องกันและแบ่งปันข่าวกรอง ทำให้ประชาคมโลกมีความกังวลเป็นอย่างมากว่าสหรัฐจะเข้าร่วมโจมตีอิหร่านโดยตรงหรือไม่
I will make my decision whether or not to go within the next two weeks. Iran has all that it needs to achieve a nuclear weapon. Uh, all they need is a decision from the Supreme Leader to do that. And it would take a couple of weeks to complete the production of that weapon, which would of course pose an existential threat, not just to Israel, but to the United States and to the entire world.
เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน อิหร่านได้ใช้โดรนและยิงขีปนาวุธจำนวนหลายร้อยลูกใส่อิสราเอล โดยมีเป้าหมายรวมถึงศูนย์การแพทย์แห่งหนึ่งทางตอนใต้และเขตที่อยู่อาศัยใกล้เมืองเทลอาวิฟ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สองร้อยสี่สิบ คน ขณะที่อิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ต่อเตาปฏิกรณ์ รวมถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และฐานปฏิบัติการทางทหารอื่นๆของอิหร่าน
Iran cannot enrich uranium. It's as simple as that.
สหรัฐยังคงไม่ใช้กำลังกับอิหร่านชั่วคราว โดยนอกจากจะพิจารณาถึงการจัดการกับผู้นำสูงสุดของอิหร่านหรือไม่แล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่ยุ่งยาก นั่นคือจะทำลายศูนย์เสริมสมรรถนะยูเรเนียมฟอร์โด ซึ่งตั้งอยู่ในเขตภูเขาทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่าน และลึกลงไปใต้ดิน เก้าสิบ เมตรได้อย่างไร โดยศูนย์แห่งนี้มีหน้าที่เฉพาะในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแม้ทางการตะฮารานจะอ้างว่าเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ทางสันติภาพ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมภายในศูนย์แห่งนี้อยู่ห่างจากการพัฒนาเป็นอาวุธนิวเคลียร์เพียงก้าวเดียวเท่านั้น
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ